ราชสมบัติและในคืนนั้นเองท้าวยศวิมลก็เกิดนิมิตฝันเมื่อยามสามว่า ฝันว่ากินลิพิลงตกลงตรงพักข้างทักษิณดาวน้อยพลอยคาวอยู่กลางดิน
ตอนแรกว่าดิไปเลยวะ
ราวผินพัดฉวยเอาด้วยพัน
แลนว่า บ่ไปดีกว่ากองขึ้นหลังอีกว่า
มือซ้ายด้วยดวงดารา
กองขึ้นหลังเขาแลนไปพุ่นเอ้ามึงโล่งดิเอิ้นเอาแล้ว
มือขวาคว้าได้สุริฉัน แล้วหายไปแต่สุริยันต่อโศกสันล่ำไรจึงได้คืน
ว่าดิเนี่ยจังหวะแล้ว
รุ่งเช้าท้าวยศวิมลจึงเรียกโหรหลวงมาทำนายฝัน
วันนี้เขาตะเลิดนี้กูไปอีกแล้ว
ทหารทหารเข้ามาหาข้าหน่อยสิ
ก็มากัน ล่อง ลงกุล่านี่ละ
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
พวกท่านไปเรียกโหรเข้ามาหาข้าหน่อยสิ
อาเจ้าค่ะ
น้ำมาล้างหน้ากองนะ
ท่านโหรท่านโหรท่านท้าวยศวิมลเรียกท่านไปเข้าเฝ้า
บ่ได้
ได้ได้
ห้องใจจะข้อจะแตก
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
ท่านโหรท่านลองทำนายฝันของข้าสิ
จับยามสามตาที่บอกลบคุณหาแล้ว ได้คำทำนายว่า พระองค์จะได้พระโอรสจากพระมเหสีที่มีบุญญาธิการ แต่ดวงชะตาเจ้าชายน้อย ต้องละหงเละละเห เล่ร่อนพลัดพรากจากบ้านเมือง ไปกันแสนไกลจวบจนภายหลังจึงได้กลับมา ส่วนดวงดาวนั้นหมายถึงพระราชธิดาที่เกิดจากพระสนมพระเจ้าค่ะ
แม่ฝันดีซะด้วยพอจะได้ลูกมาทีก็สองคนพร้อมกันทั้งชายหญิงถ้าฝันของข้าเป็นจริงท่านเตรียมจัดงานฉลองได้เลย
ติดไป
ฮ่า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 
น้ำอยู่ติดไป
หลังจากนั้นไม่นานก็มีข่าวดีขึ้นจริงๆ พระนางจันเทวีพระมเหสี ได้ตั้งครรภ์พร้อมๆกับนางจันทา
อยู่ในแนว
ท้าวยศวิมลดีใจเป็นอย่างมาก ให้ข้าราชบริวารดูแลนางทั้งสองเป็นอย่างดี ชาวเมืองและทุกคนต่างดีใจ รอคอยพระโอรสและพระธิดาอย่างมีความสุข มีแค่พระนางจันทาสนมเอกที่ไม่ยินดีเลย
เครื่องเสียงก็ต้องมีอุปกรณ์
ถ้าลูกในท้องเราเป็นผู้หญิงจริงๆ ลูกของมเหสีจันเทวีเป็นผู้ชายจริงๆ ตามคำทำนายของโหรหลวงก็แย่นะสิ นางกำนันนางกำนัน นี่นางกำนันหายไปไหนหมดเนี่ย
มาแล้วเจ้าค่ะแม่นาง มีอะไรหรือเจ้าคะ
นี่นางกำนันนำซองจดหมายพร้อมกำปั่นทองหีบนี้ไปให้โหรหลวง ถือไปดีๆ อย่าให้ใครเห็นล่ะ เข้าใจไหม
เจ้าค่ะ
ลูกลูกลูก
โหรหลวงโหรหลวงโหรหลวงอยู่ไหมจ๊ะ
มีอะไรหรือนางพิมพ์มาหาข้าถึงเรือน
แม่นายให้เอาทองกำปั่นหีบนี้มาให้เจ้าค่ะ
จงใช้คำทำนายของท่าน สร้างทรัพย์สินเงินทอง สร้างเงินทองให้กับตนเอง ทำอย่างไรก็ได้ให้มเหสี และบุตรที่จะเกิดมาถูกเนรเทศออกไปจากเมืองนี้ หีบทองนี้ถือว่าเป็นของขวัญของกำนันมากมายกว่านี้รออยู่ ไม่ต้องห่วงจดหมายฉบับนี้จะทำลายเองเมื่อท่านอ่านจบ
ฮะ แรงริษยาร้ายกาจมาก ทำลายแม้กระทั่งจดหมาย แล้วข้าจะทำยังไงล่ะเนี่ย
แรงริษยาทำลายได้ฮอดจดหมายอ่านแล้วทำลายเลย
เว้าดีเนาะ
เว้าดีเด้แสดงดีเด้
เออแสดงดีเด้
สมจริงสมจังอยู่ของเขาอยู่คน
อืม
เฮ้ยเมื่อไหร่ลูกข้าจะคลอดเนี่ย เดินวนเป็นพันรอบแล้วเนี่ย
แสดงเป็น
ท่านหญิงจันทาเบ่งมาเจ้าค่ะ
เบ่ง
โอ้ยหมอหลวงช่วยข้าด้วย เอาฮือฮืออู้เอะอู้เอะ
เอาคือผู้แวะอู้แวะพะนะออกง่ายแต่ลูก
ลูกใครโน่น่ารักน่าชังเป็นดวงดาราที่ข้าฝันเลยลูกข้าน่ารักไหมทุกคน
เออเนอะกองเชียร์
หมอหลวงช่วยข้าด้วยข้าจะคลอดแล้ว พระมเหสีเบ่งพระเจ้าค่ะ เอาฮือฮืออู้แอะอู้แอะ
เย่คลอดแล้วคลอดแล้วข้าได้ลูกชายใช่ไหมหมอหลวงเป็นไงเป็นไง หน้าตาหล่อเหมือนใคร เออจะมัวเอออาทำไมบอกข้ามาซิว่าหล่อเหมือนใคร
มองแล้วไม่เหมือนท้าวยศวิมลมองอีกทีก็ไม่เหมือนพระมเหสี ที่ว่าพระโอรสไม่เหมือนใครก็เพราะว่าเป็นหอยสังพระเจ้าค่ะ
ฮะหอยแบบเป็นลมเป็น
ทหารทหาร
เอายศวิมล